นี่เปิดกล้องมานะครับก็ให้เห็นเจ้าตัว MU-X หล่อๆคันนี้เลยนี่ ก็เดี๋ยวถือโอกาสสวัสดีทักทายตอนเช้านะครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองคันที่เห็นอยู่ด้านหลังทุกท่านเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นลูกค้าที่ติดตามกันมาจากเกาหลีนั่นเองก็ติดตามมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็ตัดสินใจออกนะครับโดยให้ลูกสาวเนี่ยเป็นคนออกนั่นเองอยู่ที่ประเทศไทยนะครับก็จะเป็นคุณน้องจินตนาเดี๋ยวเราจะเอารถไปส่งเขาที่บ้านวันนี้ลูกค้าอยากให้ไปถึงบ้านก่อน9โมงไม่ได้มีปัญหานะครับเพราะว่าบ้านลูกค้าอยู่ใกล้ๆประมาณสัก30โล ตัว MU-X คันนี้นะครับ เป็นสีขาวมุกโดโลไมต์ราคาของเขานะครับอยู่ที่ 1,411,000 บาทราคาปัจจุบันแต่ว่าคันนี้ลูกค้าจองไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับก็ได้ราคาเดิม 1,391,000 บาทโอ้โหนะครับเลยได้ส่วนต่าง 20,000 มาแต่งชุดแต่งเลยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเจ้าตัวชุดแต่งคัตโต accessory นะครับถ้าคอตโตก็จะเป็นหม้อหุงข้าวนี่กระจังหน้านะครับชุดสเกิร์ตก็เป็นเต็มเลยนะครับมันเป็นเต็มหน้าเลยนะครับตัวนี้ซึ่ง จะมีสเกิร์ตบางมันจะมีให้เลือกด้วยนะว่าจะเอาครึ่งหนึ่งคือไม่เต็มขนาดนี้คือจะเอาแค่ครึ่งเดียวก็มีให้เช่นเดียวกันแต่อันนี้ลูกค้าเลือกเต็มๆเลยนะครับแล้วก็คิ้วล้อด้านข้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อขนาด3นิ้วนั่นเองกำลังเข้ากับตัวรถเลยนะครับไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปแล้วก็มีเป็นสีเงาด้วยส่วนตัวล้อแม็กซ์นะครับเปลี่ยนจาก18เดิมนะครับเป็นแม็กขนาด20นิ้วจากค่ายแฟนทอมนั่นเอง <laughs> ไปเอาของแฟนทอมมาใส่ซึ่งมันสวยมากๆเลยนะแล้วก็เบอร์ยางนะครับก็จะเป็น2 6 5 50 20นั่นเองนะครับเป็นยาง Bridgestone แล้วก็ ยังไม่ได้มีการ เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนอะไรนะครับก็เปลี่ยนแค่ตัวล้อแม็กเฉยๆตัวนี้นะครับมิวจะเป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะเป็น4ล้อเลยแล้วก็จานเบรกของเขาใหญ่มากๆเลยอันนี้การสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็น coil spring นะครับแล้วก็มีตัวปีกนกไม่ใช่ปีกนกมี coil spring โช้คอัพแก๊สแล้วก็มีโช้คกันโคลงให้เหล็กกันโคลงให้ด้วยนะครับอันนี้ก็เพื่อการยึดเกาะถนนและก็การทรงตัวที่ดีนั่นเองส่วนด้านข้างนะครับสังเกตดูเนี่ยเขาก็จะมีชุดบันไดนะครับโอ้โหจากคาโตะมาให้ ตัวปิดชายบันไดนะครับมีมาให้ด้านเหมือนกันนะครับส่วนด้านข้างนะครับประตูเนี่ยก็จะมีตัวชุดแต่งติดมาให้เช่นเดียวกันนะครับมันก็ทำให้เจ้าตัวนี้นะครับมีความสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนี่ อันนี้เราเรียกชายบันไดแล้วกันนะครับแต่ตัวนี้เขาเรียกอะไร ดับด้านข้างประตูเหรอนะครับ <laughs> มีการไปถามอีกในส่วนของกระจกมองข้างก็ตัวนี้ไม่ได้ใส่ชุดแต่งมานะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวที่ติดอยู่มากับกระจกแล้วก็รุ่นนี้นะครับจะเป็นในส่วนของใบปัดน้ำฝนที่เป็น built-in ตัวมิวของเขานะครับก็จะมีตัวราว rack มาให้เราสามารถใส่ถาด rack ได้นะครับหรือก็จะใส่ไอ้ตัวเขาเรียกอะไรนะ ชีตอะไรสักอย่างอะที่มันเป็นคล้ายๆกระบอกที่เราไปดูที่ตีเพชรวันก่อนอะนะครับที่มันสามารถกางออกมาเป็นร่มได้นะครับคล้ายๆกับเต็นท์เนาะตัวนี้นะครับลูกค้าจะเขาเรียกไฟชีต ตัวนี้นะครับมือจับลูกค้าเลือกเป็น Kevlar แล้วก็มีการ โลโก้นะครับปั๊มโลโก้นูนของ MU-X ด้วยสังเกตเห็นไหมนะครับนี่ ตัวด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัว ชุดแต่งขนาดเดียวกันนะครับก็จะเป็นคิ้วล้อ3นิ้วนะครับแล้วก็ตัวแม็กก็จะเป็นแม็กแฟนทอม ช่วงล่างของเจ้าตัว MU-X นะครับตัวนี้ก็จะเป็นคอยสปริงทั้งหมด4ล้อเลย นี่ พร้อมกับจุดยึดนะครับใต้ท้องเนี่ยเขาจะมีจุดยึดที่โยงกันเนี่ยมากถึง5จุดด้วยกันมันจึงทำให้เขาเนี่ยมีการยึดเกาะถนนไม่โคลงเคงตัวลายล้อแม็กนะครับก็จะเป็นแม็กขนาดไม่ตัวไม่ใช่ลายล้อแม็กยางอะไหล่นะครับก็จะเป็นยางอะไหล่ขนาด18นิ้วแล้วก็ตัวนี้ปลายท่อแน่นอนจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ เจ้าตัวชุดสเกิร์ตด้านหลังด้วยคือเข้ามาครบชุดเลยนะ ชุดสเกิร์ตด้านหลังเขาก็ไม่ได้ปิดเซ็นเซอร์นะครับก็จะเซ็นเซอร์ยังทำงานอยู่นี่ แล้วที่สำคัญนะครับทุกคน ตัวนี้มันจะมีไฟที่คาดเอวด้วยตรงนี้เห็นไหมนี่ เนี่ยคาดเอวเวลาเปิดตอนคืนสวยมากเลยจะเป็นตัวหนังสือ MU-X นะครับ แล้วก็ตัวชุดสปอยเลอร์หลังคาก็มีมาให้เรียบร้อยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ นี่ลูกค้ามีการติดตั้งเจ้าตัวพรม 3D เพิ่มนะครับข้อดีก็คือมันดูสวยงามน่าใช้มากขึ้นเลือกเป็นลายเป็นสีน้ำตาลนะครับเดินด้วยด้ายสีเหลืองโอ้โห เข้ากันมากๆเลยนะครับเวลาที่เราของวางของอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้โดนตัววัสดุตรงๆของเบาะนะครับก็จะโดนตัวนี้แทนลักษณะวัสดุที่ใช้ทำนะครับก็จะเป็นตัว PVC นั่นเองหรือว่าวัสดุที่คล้ายๆหนังนั่นแหละตัวกันรอยนะครับด้านประตูด้านหลังก็มีมาให้อันนี้จากค่ายคัตโตะเขาก็จัดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับก็มันจะมีตัวลักษณะคล้ายๆกันลื่นด้วยนะ แล้วภายในของตัว MU-X เป็นยังไง ฝาถังน้ำมันเวลาเปิดนะครับเวลาที่เราปลดล็อกประตูเราสามารถเปิดได้เลยเติมดีเซลนะครับ แล้วทีนี้พูดถึงเรื่องดีเซลใช่ไหมวันก่อนเอารถทดสอบไป ส่งรถลูกค้าที่สกลนะครับแล้วทีนี้ก็เราก็เติมน้ำมันทีนี้พอเอาเราจะเอาบิลมาเบิกเงินคืนใช่ไหมตกใจมากเลยเขาขึ้นเป็นโซฮอล์95เฮ้ย <laughs> ก็เลยโทรถามเซลต้นเฮ้ยต้นถ้าเราเติมน้ำมันผิดนี่อาการมันออกเลยไหม <laughs> อาการมันออกเลยไหมต้นก็เลยบอกว่ามันออกเลยแหละพี่มันสั่นๆกันตอนนั้นแหละอยู่หน้าปั๊มเลยเฮ้ยแต่นี่พี่วิ่งมานี่ประมาณ100 กว่าโลโอ้พี่ถ้า100 กว่าโลไม่เป็นไรหรอกถ้าพี่ฝืนวิ่งกันเครื่องมันพังแล้ว <laughs> สรุปน้องพนักงานที่ปั๊มออกบิลผิดออกบิลผิดนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 แล้วก็ 3.0 มีลูกค้ามาดูรถนะครับบอกว่า 1.9 อืดไหมนะครับไม่อืดนะ เอาจริงๆการใช้งานปกติแต่ลูกค้าชอบนั่งเต็มคันเลยแล้วก็ขึ้นเขาลงเขาวิ่งทางไกลอันนั้นนะครับแนะนำไป 3,000 จะตอบโจทย์มากกว่า โอ้โห นี่ตัวนี้ก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว MU-X นะครับโดยนะครับ ที่นั่งตอนกลางนะครับก็จะออกแบบให้มีความกว้างนั่งสบายสามารถเอนได้นะครับเบาะตรงกลางแล้วก็สามารถพับได้เช่นเดียวกัน เบาะนะครับจะเป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีเมล็ดกาแฟไหม นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเบาะจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax เช่นเคย เดี๋ยวเราลองพับให้ดูนะ นี่เวลาเขาพับนี่หลายๆท่านจะเห็นเวลาพับยังไงพับแบบนี้นี่ เข้ากันดีจริงชอบชอบชอบ ครับเนี่ย แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะครับก็จะมีตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็จะมีตรงนี้ให้ด้วยที่เป็นลักษณะเหมือนไฟบ้านเลยแล้วก็ตัวนี้ยังเป็น USB นะครับยังไม่ใช่เป็น Type C แต่อย่างใดนะครับ USB สามารถใช้ได้อยู่รับน้ำหนักการแขวนสัมภาระสูงสุดถึง4กิโลนะครับแล้วก็มีการปูพรม 6D ด้านล่าง นี่ โอ้ สวยมากๆเลยนะครับ ทำให้ทำความสะอาดได้แบบง่ายๆเลยทีเดียวแล้วก็ด้านหน้านะครับแผงด้านข้างประตูก็จะเป็นบุนุ่มด้วยหนังเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็บริเวณพื้น ห้องโดยสารก็มีการบุพรม 3D เช่นเดียวกันนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยแล้วก็ตัวของบริเวณพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบ multifunction มี Cruise Control ให้นะครับตัวนี้แล้วก็ด้านซ้ายก็จะเป็นฟังก์ชันควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาตรวัดแบบ Supervision สามารถปรับระดับแสงได้นะครับบริเวณคอนโซลด้านหน้าบุนุ่มมาให้หน้าจอนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอ 9 นิ้วนะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นตระกูล Android หรือว่า iOS ก็ยังสามารถทำได้อยู่นะแล้วก็ตัวนี้แอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับแยกอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายอาจจะชอบเย็นก็เปิดเย็นไปด้านขวาอาจจะชอบอุ่นๆก็เปิดอุ่นๆไปเอาฮีเตอร์ไปนะครับหน้าหนาวแบบนี้นะครับเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติพร้อมโหมด Revtronic พร้อมโหมด Revtronic นะครับแล้วก็ตัว เบรกมือนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวออโต้โฮกุญแจนะครับก็จะเป็นกุญแจ keyless นั่นเองเวลาที่จะสตาร์ทเครื่องก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับก็จะอยู่ตรงนี้ปุ่ม push start นะครับนี่เห็นไหม แล้วก็สามารถเปิด ประตูด้านท้ายด้วยรีโมทได้บริเวณเบาะคู่หน้านะครับก็แบบให้มีความหรูหรานะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax แล้วที่สำคัญนะครับ สามารถปรับด้วยไฟฟ้าได้มากถึง8ทิศทางนั่นเองอ่ะโอเคตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเตรียมเดินทางเอารถไปส่งลูกค้าเดี๋ยวเขาจะให้เซลล์เหมียวไปรับนะครับ จะ7 โมงละอ่ะเดี๋ยวเตรียมของกันก็ขอให้ FC ทุกท่านลูกค้าทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม